สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบ O-Net ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยคุณครูจุลิวรรณ พันในนนท์ค่ะ
เรามาดูเริ่มดูโจทย์ข้อหนึ่งเลยนะคะ โจทย์ข้อหนึ่งมีว่าโรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่งมีจำนวนพนักงานทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คน โดยเดือนแรกมีอัตราส่วนของพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งต่อพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเป็น เจ็ดต่อสิบเจ็ด เดือนที่สองมีพนักงานฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อย คน และเดือนที่สามพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งครบทั้งหมด จำนวนพนักงานโรงงานแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งในเดือนแรกต่างจากที่ได้รับเข็มที่หนึ่งในเดือนที่สามจำนวนกี่คน เมื่ออ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาวิเคราะห์โจทย์ ช่วยกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือข้อความนี้จำนวนพนักงานโรงงานแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งในเดือนแรกต่างจากที่ได้รับเข็มที่หนึ่งในเดือนที่สามจำนวนกี่คน ตรงนี้สิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อสิ่งที่โจทย์ถามเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราทราบบ้าง อันแรกโจทย์กำหนดให้อะไรเราทราบบ้าง และก็จะต้องดึงความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรมาช่วยในการหาคำตอบในข้อนี้ เราอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์บอกอะไรให้เราทราบบ้าง สิ่งแรกที่โจทย์บอกก็คือโรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่งมีจำนวนพนักงานทั้งหมดกี่คนคะ หนึ่งพันสองร้อย คน โดยมีข้อแม้ว่าโดยเดือนแรกมีอัตราส่วนของพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งต่อพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเป็น เจ็ดต่อสิบเจ็ด คิดตรงที่เป็นอัตราส่วนก่อนนะคะว่า ทั้งหมดว่ามันมีกี่ส่วนในโรงงานแห่งนี้ โดยการกระทำเอา อัตราส่วนทั้งหมด ก็คือ เจ็ด บวกกับ สิบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบสี่ แสดงว่าโรงงานแห่งนี้มีทั้งหมดถ้าแบ่งแล้วจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ส่วน ใน ยี่สิบสี่ ส่วนนี้จำนวนคนที่ฉีดว่าจะมีกี่คน เราจะต้องทำอย่างไร เราก็ไปดูว่าอัตราส่วนคนที่ฉีดนี้ก็คือมีอยู่กี่ส่วนคะ เจ็ด ส่วน เจ็ด เราก็เอา เจ็ด ส่วนด้วยจำนวนคนทั้ง เจ็ด ส่วนด้วย ส่วนทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบสี่ ส่วนคูณด้วยจำนวนคนทั้งหมดของโรงงานก็คือ หนึ่งพันสองร้อย คน จะเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ คน ดังนั้น เมื่อถึงตรงนี้จำนวนคนที่ฉีด เจ็ด ส่วนจะคิด เป็น สามร้อยห้าสิบ คน แล้วจำนวนคนที่ยังไม่ฉีดล่ะ จะทำยังไงง่ายมากค่ะ เราก็ไปดูว่าจำนวนคนทั้งหมดของโรงงานแห่งนี้มีทั้งหมดอยู่กี่คน หนึ่งพันสองร้อย คน ก็เอา หนึ่งพันสองร้อย คน ลบกับจำนวนคนที่ฉีดไปแล้วก็คือ สามร้อยห้าสิบ คน จะเท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ คนพอดีนะคะ เมื่อถึงตรงนี้ก็สรุปได้ว่าจำนวนคนที่ฉีด เจ็ด ส่วนคิดเป็น สามร้อยห้าสิบ คน และจำนวนคนที่ยังไม่ ฉีดก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ คน ถ้าเริ่มเขียนเป็นอัตราส่วนฉีดต่อไม่ฉีดก็จะได้ เจ็ด ต่อ สิบเจ็ด หรือคิดเป็นคนก็จะได้ สามร้อยห้าสิบ คนต่อ แปดร้อยห้าสิบ คน สามร้อยห้าสิบ ต่อ แปดร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นเดือนที่หนึ่งที่ฉีดต่อไม่ฉีด ต่อมาเราก็มาดู โจทย์อีกครั้งนะคะ วิเคราะห์โจทย์อีก ข้อความอีกครั้ง พอมาเดือนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงเดือนที่สอง มีพนักงานฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อย คน เราได้เดือนที่หนึ่งแล้วนะคะว่า ฉีดต่อไม่ฉีด เราก็เขียนเป็นอัตราส่วนเลยว่าฉีดต่อไม่ฉีด เดือนที่หนึ่ง ฉีด สามร้อยห้าสิบ คน ต่อไม่ฉีด แปดร้อยห้าสิบ คน เป็นเดือนที่หนึ่ง พอมาเดือนที่สอง เขาบอกว่าฉีดเข็มที่หนึ่งเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อย คน ง่ายๆ คิดง่ายๆ เราก็เอา สี่ร้อย มาบวกกับตรงที่ฉีด เดือนที่หนึ่งก็คือ สามร้อยห้าสิบ คน ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นเดือนที่สองคนที่ฉีดก็จะกลายมาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ส่วนคนที่ยังไม่ฉีดก็จะเอา สี่ร้อย ไปลบกับ แปดร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นเดือนที่สองก็จะเหลือคนที่ยังไม่ฉีด เป็น สี่ร้อยห้าสิบ คน สรุปได้ว่าเดือนที่สองคนที่ฉีดและคนที่ไม่ฉีดเขียนเป็นอัตราส่วนฉีดต่อไม่ฉีดก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนต่อ สี่ร้อยห้าสิบ คน เดือนที่สามพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งครบทั้งหมด เดือนที่สองที่ยังไม่ฉีดวัคซีนมีกี่คนคะ สี่ร้อยห้าสิบ คนใช่ไหม เราก็ยก สี่ร้อยห้าสิบ คนมาฉีดในเดือนที่สามให้ครบตามจำนวนก็คือ หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะ แล้วเดือนที่สามก็สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนฉีดต่อไม่ฉีดได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ต่อ ศูนย์ คน เมื่อได้อัตราส่วนจำนวนคนที่ฉีดต่อไม่ฉีด ทั้งสามเดือนแล้ว เราก็หาคำตอบได้แล้วว่าจำนวนพนักงานโรงงานแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งในเดือนแรกต่างจากที่ได้รับ เข็มที่หนึ่งในเดือนที่สาม ก็คือเราจะต้องเอาเดือนที่สาม ตั้งลบกับเดือนที่หนึ่งเดือนที่สามก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อยห้าสิบ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ก็คือคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นช้อยข้อสอง หนึ่งร้อย คน ต่อมาเราก็มาดูโจทย์ข้อสองช่วยกันนะคะ ข้อสองมีว่าข้อมูลการส่งออกสินค้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของประเทศไทยพบว่าสินค้าประเภทรถยนต์และอุปกรณ์มีมูลค่าการส่งออกประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ประเภทอัญมณีและเครื่องประดับมีมูลค่าการส่งออกประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ และประเภทเครื่องปรับอากาศมีมูลค่าการส่งออกประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ อ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูว่าโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามว่าสินค้าทั้งสามประเภทมีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยกี่ดอลลาร์ ตรงนี้กี่ดอลลาร์ ข้อนี้ง่ายมาก ง่ายมากนะคะ เราก็คือหาค่าเฉลี่ยของทั้งสามชนิดเลย ก็คือ x bar จะเท่ากับ x bar ก็คือหาค่าเฉลี่ยนะคะ x bar เท่ากับ สอง หมื่นหนึ่งพัน บวกกับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บวกกับ ห้าพันสองร้อย แล้วหารด้วย สาม ค่าเฉลี่ยหรือ x bar จะเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย หารด้วย สาม เท่ากับ หนึ่งหมื่นส สี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ x bar หรือค่าเฉลี่ยจะเท่ากับเราจะต้องจัด ให้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ส่วนคำว่าล้าน ล้าน ก็จะทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง จะได้เท่ากับ สิบ ยกกำลังหก เราก็เอา สิบ ยกกำลังหกมาคูณ และก็หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบ ดอลลาร์ ล้านหาย เพราะว่าล้านเปลี่ยนเป็น สิบ ยกกำลังหกแล้ว ดังนั้นข้อนี้จะตอบข้อ สี่ เรามาต่อข้อสามเลยนะคะ กำหนดให้ a เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับ วงเล็บเปิด x ลบหนึ่ง วงเล็บปิด ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับ x บวก a ยกกำลังสอง เท่ากับ x บวก a เท่ากับหนึ่ง เราก็จัดรูปใหม่ ตัว x บวก a เท่ากับหนึ่ง เป็น a เท่ากับหนึ่งลบ x ตรงนี้ก็จะได้คำถามแล้วว่าแล้ว a มีค่าเท่ากับเท่าใด a มีค่าเท่ากับเท่าใด จากสมการในโจทย์ ข้อสาม ตรงไหนที่เป็นค่า a เราจะเปลี่ยนให้เท่ากับหนึ่งลบ x ทั้งหมดนะคะ เช่น x ลบหนึ่งยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสองบวก สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับ ตรงนี้ด้านขวามือก็จะเท่ากับ x บวกตรงนี้เปลี่ยน a เป็นหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสอง จากวงเล็บ x ยกกำลัง x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้ x ยกกำลังสองลบ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง บวกกับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับ x บวก ตรงนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เราก็จะเปลี่ยน กระจายได้หนึ่งลบ สองเอ็กซ์ บวก x ยกกำลังสอง จากสมการที่ได้ แล้วเราก็สามารถทำการตัดกันได้ จากสมการทางด้านซ้ายมือและขวามือเริ่มต้นพจน์แรกก่อนนะคะ x ยกกำลังสองจากทางด้านซ้ายมือเราก็ตัด x กำลังสองทางด้านขวามือออกตัดกันพอดีลบ สอง x ด้านซ้ายมือ ก็ตัดกับลบ สอง x ทางด้านขวามือ ต่อไป บวกหนึ่งทางด้านซ้ายมือก็มาตัดบวกหนึ่งทางด้านขวามือตรงนี้สมการก็จะเหลือ x อ่า สอง x บวกหนึ่งเท่ากับ x เราก็ทำการย้ายข้างมาเอา x ทางด้านขวามือมาไว้ทางด้านซ้ายมือ x ขวามือเป็นบวกมาทางด้านซ้ายซ้ายมือก็จะเป็นลบก็จะได้ สอง x ลบ x จะเท่ากับ x บวกหนึ่งทางด้านซ้ายมือย้ายมาทางด้านขวามือก็จะได้เป็นลบหนึ่งดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะ เปลี่ยนสมการ x บวก a เท่ากับหนึ่งให้เหลือทางด้านซ้ายมือเหลือค่า a เพียงตัวเดียวก็เราก็จะเอา x ย้ายมาทางด้านขวามือก็จะได้ a เท่ากับหนึ่งลบ x จากตรงนี้เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเราก็มาดูสมการในโจทย์เราจะต้องเปลี่ยนทุกตัวที่เป็นค่า a ทั้งหมดก็จะได้ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเท่ากับ x บวก หนึ่ง ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้เราเปลี่ยนค่า a เป็นหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วนะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ทั้งสองฝั่งเลยเราก็จะใช้ x ยกกำลังสอง ลบ สอง x บวกหนึ่งเป็นกำลังสองสมบูรณ์กระจายเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เขียนมาเหมือนเดิมเขียนโจทย์มาเหมือนเดิมก็คือบวก สอง x บวกหนึ่งเท่ากับเขียนลงมาเหมือนเดิม x บวกตรงนี้ก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้หนึ่งลบ สอง x บวก x กำลังสอง เราได้สมการตรงนี้แล้ว เราก็ทางด้านซ้ายมือสังเกตได้จาก x ยกกำลังสองซ้ายมือก็สามารถตัด x ยกกำลังสองขวามือได้ลบสอง x ซ้ายมือก็ตัดกับลบ สอง x ทางด้านขวามือ บวกหนึ่งก็ตัดบวกหนึ่งทางด้านขวามือได้ มันก็จะเหลือ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับ x เราก็ย้าย x มาทางด้านซ้ายมือก็จะได้ สอง x ลบ x ก็จะเหลือ x ส่วนทางด้านขวามือบวกหนึ่งย้ายมาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นลบหนึ่ง เราได้ค่า x แล้วใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าในสมการ a เท่ากับลบ a เท่ากับหนึ่งลบ x แทนค่า a เท่ากับหนึ่งลบ x แล้วก็แทนค่า x เป็น ลบหนึ่งก็จะได้ว่า a เท่ากับหนึ่งลบ x เท่ากับหนึ่งลบในวงเล็บลบหนึ่งลบชนลบจะเป็นบวกก็จะเท่ากับสองข้อนี้ตอบช้อย ที่สามเท่ากับสอง ค่ะสำหรับวันนี้การตะลุยโจทย์ O-Net ปีหกห้าสำหรับ วิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะต่อกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย